วันนี้พามาชมบริเวณนอกบ้านนี่นะคะ อากาศหนาวมากตอนนี้ติดลบอยู่ที่ลบสิบนะคะ อยู่ทางตอนเหนือของประเทศสวีเดนเป็นหมู่บ้านสกีนะคะ ก็จะเป็นหลังๆอยู่ในป่าเช่นกันนะคะแบบนี้ แล้วก็จะไม่ไม่ค่อยมองเห็นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในในป่าสนนะ อย่างบ้านหลังนี้ก็เออเป็นบ้านที่ปลูกด้วยไม้ทั้งเป็นท่อนๆนะคะ ก็ภายในก็ใหญ่โตนะ แต่ภายนอกจะดูไม่ค่อยใหญ่โตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็น้ำแข็งที่หยดลงมานะ เมื่ออุณหภูมิต่ำลงก็จะเกาะตัวห้อยแบบนี้นะคะ เออดูสวยงามดูแปลกตาดีนะคะ จะให้ดูอีกทีหนึ่ง ในภาษาสวีเดนจะเรียกว่า istapp นะคะ ในปรากฏการณ์แบบนี้เหมือนกับเราทับป้าอะไรสักอย่างหนึ่งทำอะไรหล่นสักอย่างหนึ่งนั่นก็คือน้ำหยดลงมา istapp หรือว่า istappar นั่นเองนะคะ